ครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาตกปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนเล็ก ตีแล้วรอวัดเลยครับปล่อยไว้แบบนี้ครับมาดู มันจะกินเร็วแค่ไหน หมายนี้ปลาตะเพียนเล็กค่อนข้างดุครับ นะครับ ตีแล้วรอครับ ไปแบบเรียวๆเลยนะครับ โน จะมายังครับ มาแล้วครับ อยู่หรือเปล่า โอ้พลาดครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำอีกไม้ครับ ก็รอเหมือนเดิมครับ ตะกี้กระตุกไปแล้ววัดไม่ติดครับ เอ้ย น่าจะอยู่ครับ มาแล้วครับแต้มหนึ่ง เหยื่อยังไม่แตกเลยครับตีต่อได้เลย เหยื่อเหลืออยู่นะครับ นะตีต่อครับ แบบเรียวๆเลยครับคลิปนี้ ดูว่าเหยื่อก้อนนี้จะได้กี่ตัว ตีลงจุดเดิมเลยครับ มาแล้ว อยู่ไหม ไม่โดนครับ ไม่เป็นไรตีต่อได้เลย กี่ฮุบไม่โดนครับ โดนแล้วครับ นี่ครับ <coughs> แต่ใช้ได้อยู่นะครับ